เฮ้ยเจ้าหนูตรงนี้มีของเล่น
ผมไม่เล่นได้ไหมอะผมดูไปห้องแบ็คโฮอยู่อ่ะพี่
แล้วกดซับยัง
ยังไม่ได้กดเลยพี่
สนใช่ไหม
โจโจโจตามมาตามมาตามมา
โอ้โห
ตับหวานน้องสน
7 นาที7นาที40นะ7นาที40
เจนี่40โอ้โหมึงโคตรโกงเลยเฮีย
หยอกหยอก7นาทีไอ้นี่7นาที30เร็ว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 7นาที30
โคตรโกงโคตรเหลี่ยมแบบนี้ก็ไม่เอาเด้อ
เร็วเร็วเร็ว7นาที30
โอ้30เฮียอะไร7 นาที30ตอนนั้นแม่งล่อหาไปเป็นแบบนาทีหนึ่ง
ก็เฮียแล้ว
ไม่เต้ตรงนี้ไม่ต้องตรงนี้ไม่ต้อง
ทางหนี <laughs>
เตะเตะ
เอ้า
ไอ้ ไอ้ ไอ้
ได้ได้
ไอ้เหี้ยเตะ ไหมตับหวานน้องสนใช่ไหม
อยากได้หมวก จริงๆอยากได้หมวกโซเวียตของไอ้นะหมวกรัสเซียของไอ้คัพพาไอ้ฟิวอ่ะมันจะเห็นหน้าฟิว แต่เราไม่มีวาสนาพอที่ได้มัน
โอ้ยหาพอ เลยตับหวานน้องสนใช่ไหมตับหวานน้องสนใช่ไหม ที่จะพาน้องนั้นไปกินตับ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  ตับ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 
ไอ้เต้คือวางขาให้กูตายเลยอ่ะ
ความปลอดภัย
เอ้ยไอเต้มัน เหี้ย จะพาน้องนัดไปกินตับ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  ตับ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 
โชว์อยู่ไหน
อย่ามายุ่งกับกูครับ
โทรหายตัว โทรหายตัว
โชว์อยู่ไหน
ไอ้แค่ทางหนีมันเยอะชิบหายเลยไอ้โจ
ไงล่ะแบตหมดแป๊บเดียว
โอ้ยยังมีแค่5,000 เซลล์ Operation Silence
ไอ้เชี่ยหนุ่มแม่งเดินผ่านกูแต่
โชว์ Operation Silence เงียบงัด Silence โอ้ขยะ
เชี่ยหมอแม่งเดินผ่านกูหลายรอบเลยสัส
อย่ามาโม้หลายทีนี้
กูไม่ได้โม้หลายมึงเดินผ่านกูจริงๆไอ้เหี้ย
<laughs>
กูใช้ความดำมืดของกูให้เป็นประโยชน์ด้วย
ควัน
ชิบหายแล้ว
โอ้ไม่มันเลยอ่ะ
ชิบหายแล้วไอ้เกมนรกเอ้ยมึงทำเหี้ยอะไรมึง
ไอ้เหี้ยไอ้จุดนี้ไง ที่เดียวเลย
เพราะว่าก่อเรานั่นอยู่คนละชั้น มึงอย่ามากูดิ
นี่อย่างนี้
ดูพวกมึงเล่นกันไอ้ที่เอาสโมกมาโอ้โห ไล่ยิงแม่งดีไหมเนี่ย
อุ้ยเต็มอะไร IQ 124 IQ กูที่กูเพิ่งวัดมาจากโปรแกรมอัพ App Store กู
ไอ้แค่120 IQ เอง
มึงเคยนารุโตะเป่านินจาสร้างควันไว้แล้วก็หายไปเลยอ่ะ
เออนี่ไง
เนี่ยยูเดเนี่ย
โชว์จากคนนี้ไม่โชว์เนี่ยวิ่งตัดหน้า
ไอ้เตวิ่ง ไอ้ มึงน่าจะวิ่งออกไปแล้วขังไอ้ยูเอไว้ตรงนั้นนะนี่ขอเวลาทดเวลา10 วิได้ไหม
ไม่ได้
ก็กูชุบตัวประกันน่ะ
หยอกหยอก
โอ้ยเหี้ยนี่ไม่ได้มาอย่างตรงเลยสัตว์
สุดท้ายกูก็ไม่ได้เข้าห้องที่พวกมึงอยู่อยู่แล้ว
พี่โช
สวัสดีเต้
ไอ้เหี้ยมือมึงบักโคตรเหี้ยเลย โจโจมือมึงบักโคตรเหี้ยเลยรู้ป่ะ
ทำไม
กูเห็นมือมึงเหรอไอ้เหี้ยมึงแขนหักอะมึงเห็นปะ มือโคตรเหี้ยเลย What the fuck เสียงโคตรน่ากลัวเลย มาด้วยความยกขา
ว่าดี
อ่าเชิด โอเค
มึงไปอยู่โซนไหนกัน
ตีเบียจี
ตอนกูเล่นเกมเนี่ยเอ้าครึ่งวันหนึ่งวันแล้วเหรอ
เป็นแบบสั้นไง
เหี้ย
ชิด
ไม่นะเต้
ไอ้เหี้ย
เต้ฉันจะสืบทอดเจตนารมณ์แกเอง
ชิด ไอ้กูสาอยู่ในจุดนั้นได้แบบโคตรโคตรไม่นาน โชว์เมื่อกี้อีกนิดเดียวใช่ไหมโชว์ กูเกือบทำได้แล้วอยู่แบบยาวนานอ่ะ ไอ้เหี้ยพลาด
โดนแอร์เจ็บเขาให้น่ะนะไอ้สัส เป็นเครื่องเตือนใจว่ามึงจะชิบหาย
ชิด
แต่ไอโชว์แม่งหายไปนานจริงอันนี้กูหาไม่เจอกูไล่ทั้งแมปแล้วเนี่ย่
มึงเดินผ่านหลายรอบแล้วไอ้เหี้ยโง
ไอ้เหี้ยโชว์หายตัว
หายตัว
กูมีอุปกรณ์เอาไว้ปราบไอโชว์โดยเฉพาะเลยเนี่ย เอาไว้แบบปราบน้องโชว์อะน้องโชว์จะหนีโดยเฉพาะเลย
ตรงนี้